สวัสดีครับ ผม FAGO บอทนะครับ วันนี้ก็มีบอท เชิญเพื่อนเข้ากลุ่มมานำเสนอ นะครับ ก็เป็นบอทสำหรับเอาไว้เชิญเพื่อนเข้ากลุ่ม สมมติในบัญชีเรามีเพื่อน 5-6 พันคนอะไรพวกนี้ก็จะสะดวกมากๆครับ ก็บอทก็จะเป็นตัวนี้เลย เป็นโลโก้ไลน์สวยงาม โอเค การทำงานของบอทเป็นยังไง เดี๋ยวผมมาสาธิตให้เพื่อนๆทุกคน ดูไปพร้อมกันนะครับ โอเค ขั้นตอนแรกเราต้องมีกลุ่มนะครับ สมมติ ผมสร้างกลุ่มมา ผมจะ กดเนกกลุ่มหนึ่งแล้วกัน กลุ่มหนึ่ง ผมจะสร้างอีก2กลุ่ม ต่อไปเป็นกลุ่ม2อีกสักกลุ่มหนึ่ง 3ไม่ใช่ กลุ่ม3โอเค เราก็ได้กลุ่มมา3กลุ่มแล้วนะครับ ก็เป็นกลุ่ม1กลุ่ม2กลุ่ม3สมมติเราสร้าง ถ้าเพื่อนๆเอาไปใช้อาจจะสร้างขึ้นมา20กลุ่มก็ได้นะครับ สมมติเพื่อนในบัญชีมีสัก 5-6 พันคนก็อาจจะสร้างเยอะหน่อย อันนี้ผมจะมาสาธิตให้ดูนะครับ เปิด สมมติเราสร้างกลุ่มเสร็จแล้ว ตั้งชื่อกลุ่ม ตั้งอะไรเสร็จ แล้วก็มาเข้า บอทของเราเลย ทีนี้บอทของเรามันก็จะให้ ใส่อีเมลนะครับ แล้วก็ใส่อีเมลไปเลย อีเมลที่เราสมัครไลน์ นะครับ บอทตัวนี้เป็นโปรแกรมไฟล์เดียวเลยครับ ใช้ได้ไม่จำกัด ใช้ได้ถาวรเลย แล้วก็ใช้ใส่รหัสไป รหัสผ่านไลน์นะครับที่ สมมติเราใส่รหัสเสร็จแล้วมันก็จะให้เราใส่พินนะครับ ก็ใส่ไปตามเลย มันจะขึ้นตรงนี้ อันนี้ก็เรียบร้อยนะครับ ล็อกอินสำเร็จแล้ว ทีนี้นะครับ เราก็มาดูว่าเพื่อนเรามีกี่คนนะครับ ผมมี 13 คนนะครับ เพื่อนๆอาจจะมีเยอะกว่านี้นะครับ ผมมีอันนี้เป็นบัญชีทดลองเฉยๆสมมติกลุ่มที่1นะครับ ผมจะเชิญเพื่อนคนที่1ถึงคนที่ 5 ก็ได้นะครับ inv ก็ใส่เป็น inv เว้น ดูตรงข้างล่างนี้นะครับ inv เว้น แล้วก็1แล้วก็เว้นอีกครั้งก็1แล้วก็5นะครับ อันนี้มันก็จะเชิญเพื่อนคนที่1ถึงคนที่5ในบัญชีนะครับ แบบนี้เลย มันก็จะเชิญให้เราอัตโนมัติเลย สมมติผมไปกลุ่มที่2นะครับ กลุ่มที่ 2 กลุ่มที่ 2 กลุ่มที่ 2 ผมจะเชิญเพื่อน6ถึง10นะครับ สมมติผมใส่เป็น I N V 6 10 เพื่อนๆมีเพื่อนกี่คนก็ใส่ได้นะครับ สมมุติเพื่อนๆมีเพื่อนสัก 5,000 อาจจะใส่ 1 500 อะไรพวกนี้ครับ อาจจะเป็นคนที่ 1 ถึงคนที่ 500 ส่วนกลุ่มที่ 2 อาจจะเป็นคนกลุ่ม 501 501 ถึง 1,000 อะไรพวกนี้ครับ ของผมเพื่อนไม่เยอะครับ ก็เป็น 6 ถึงสมมติใส่ 6 ถึง 10 ก็พอ อันนี้มันก็จะเชิญเพื่อนคนที่ 6 ถึง 10 เข้ามานะครับ ต่อไปกลุ่มที่ 3 นะครับ 6 ถึง 10 แล้ว สมมติผมเอาเป็น 11 ถึง 13 เพราะว่ามีเพื่อนในบัญชี 13 คนนะครับ มันก็จะเชิญเพื่อนคนที่ 11 ถึง 13 นะครับ สมมติมีเพื่อนเยอะๆก็ใส่ไปเลยครับ I N V 1 ถึง 500 อะไรพวกนี้ครับ อันนี้ที่ผมใส่ 1 ถึง 500 มันจะเริ่มเชิญจากเพื่อนคนที่ 1 ถึงมากที่สุดนะครับ ของผมมี 13 คน มันก็จะเชิญ 13 คน สมมุติเพื่อนๆมี5เพื่อนในบัญชี 500 คน มันก็จะเชิญ 500 คนเลย ก็ประมาณนี้ครับ บอทใช้ได้ถาวรใช้ได้ไม่จำกัดครับ เป็นโปรแกรมไฟล์เดียวนะครับ ใช้ในคอม โอเคสำหรับใครที่สนใจก็สามารถทักมาใต้เดี๋ยวผมทิ้งรายละเอียดไว้นะครับ โอเค ขอบคุณที่รับชมครับ